สวัสดีครับมาเจอกับช่องสวนพอดีกินพินภูมิสวรรค์บ้านนา วันนี้ผมจะไปเล่นแคนวงเออของบ้านโรงเรียนบ้านหอยบงทุ่ง วันนี้ ผม จะไปเล่นบนเอ้ยตรงหน้าหน้าธาตุพนมนะครับผม
หน้าวัดธาตุ
เดิน
อ่า
นะครับผม
ถนนสายวัฒนธรรม
ครับ
ซ้อมก่อนเนาะอ่ะลองดูสิ อ่ะครับ ครับก็จะไปเล่นที่หน้าวัดพระธาตุพนมนะครับ อีกลายหนึ่ง น้อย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  อีกสักลายหนึ่งสินิดสักลายหนึ่งรอบเดียว อ่า เดี๋ยวก็ไปดู ที่ การแสดงจริงนะครับโอเคครับ หน่อยหน่อยหน่อย จาดแคนเลย เออ ไปเล่นแสดงอยู่สิเลยลูก
อยู่หน้าพระ อยู่หน้าพระธาตุพนมนะครับผม ที่ถนนคนเดิน
เดี๋ยวดูคลิปต่อไปเนาะ
ครับ ไปดูคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับผม
คลิปที่ไหน
ที่หน้าวัดพระธาตุเอ้ย
ที่หน้าวัดพระธาตุเลยแหละ
ถูกเลย ที่หน้าวัดพระธาตุนะครับผม แค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ